สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มันมีแค่ ด่านเดียวนะ สำหรับวันนี้ผมก็มีเซตการ์ดแมวใหม่มาแนะนำให้คุณผู้ชมดูกันก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปแมวเซตการ์ดโคตรดุไปเนี่ยมันก็จะเป็นเซตนี้นะครับแต่คลิปในวันนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนจากเร่งจรวดแบบจับผูกมาเป็นเร่งจรวดแบบเปอร์เซ็นต์แทนนะครับไอการ์ดเร่งจรวดแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ใช้นะครับก็เพราะว่ามันจะน่าใช้ก็ต่อเมื่อมันเวล2กับเวล3นะ เล่นไปตั้งนานลืมกดอัดก็มา คือเกมเริ่มไปได้ประมาณ 3-4 นาทีแล้วอะแต่ว่าผมลืมกดอัดเว้ยคุณผู้ชม เดือดเลยเดือดเลยอุ้ยอุ้ยปาติดแล้ววะโอเคครับผมตาแดงกำลังมาเลยเหมาเลยเหมาเลยจังหวะนี้คุณผู้ชมอาจจะงงหน่อยนะครับเปิดมานี่คือตบหนูเลยเหรอพี่ไม่มีการตบหุ่นยนต์หนูเลย <laughs> คือผมลืมกดอัดเว้ยไอ้บ้าเอ้ยปกติก่อนที่ผมจะกดอัดคลิปเนี่ยผมจะเหลือบไปมองทุกครั้งนะครับแต่ครั้งนี้คือมันแบบรีบๆลนๆไงในที่สุดเรื่องที่เรากลัวที่สุดมันก็เกิดขึ้นแล้วได้ยินหนูนักสืบมันหายตัว รู้สึกว่ามันกำลังเอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วใช่ไหมสวยงามครับตาแดงลงมาพอดีอยู่เมื่อกี้ โอเคเวลาที่หนูนักสืบมันหายตัวเนี่ยเราต้องคอยมองควันมันดีๆครับช่วยไปช่วยไปเพื่อนช่วยไปช่วยไปเรื่อยช่วยไปเรื่อยๆนะ <laughs> มีตัวใหม่มาผูกวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะ looper ไงเพื่อนรู้จักไหม looper เนี่ยคือ <laughs> ช่วยไปช่วยไปจรวดนี้จะได้หลุดเร็วๆเพื่อนสวยสวยงามเรากดอมตะก่อนเลยครับพอรู้นะครับว่าถ้าเกิดเราผูกเนี่ยคือเขาต้องขัดขวางแล้วแน่วะ จังหวะนี้ปาซ่อมไปอุ้ยโดนนะน่ะโดนนะน่ะ <laughs> โดนเดี๋ยวผมไปตามเนี่ยครับ เดี๋ยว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  มึงมาดันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> มึงไม่เห็นแล้วว่ากูอยู่บนหัวมึงเนี่ย อุ้ยมันวางระเบิดมันวางระเบิดแก้ไม่ทันถ้าเกิดเหลือ2วิอะแก้ทันอยู่นะไม่เป็นไรครับจังหวะนี้เพื่อนมันตายไปหนึ่งตัวแล้วเพื่อนมันตายไปหนึ่งตัวตาแดงตาแดงมันมาได้แบบถูกจังหวะ2รอบแล้วอะ สงสัยตานี้มันจะอยากให้ผมวินวะหนูนักสืบแกก็มารอช่วยอย่างนั้นเหรอแกก็มารอช่วยงั้นก็เอาไข่ดาวไปกินก่อนนะ <laughs> อ้าวหลุดว่ะหลุดว่ะแล้วก็ตบไปโอ้โหมันกิ้งทันมันกิ้งทันนะครับตอนมันกิ้งเป็นอมตะเราตบมันไม่ได้นะ จรวดเหลือแค่7วิยังไงแกก็บินแน่นอนนะโอเคเดี๋ยวดื่มยาตัวใหญ่ไปชิวๆครับยาตัวใหญ่สำหรับหนูเนี่ยถ้าเกิดแมวดื่มก็ได้เป็นยาวิ่งเร็วนะโอเคเดี๋ยวผมจะมุดท่อให้ดูครับผม กำลังจะรีวิวการมุดท่อให้คุณผู้ชมดูนะครับเวลาที่เราใส่การมุดท่อเร็วมาเนี่ยมันจะทำให้เรามุดท่อตามหนูเร็วมากนะครับแล้วก็ทำให้เรามุดท่อได้บ่อยด้วยนะ โอเคสำหรับตานี้ผมก็คงจะชนะแล้วนะ ขึ้นมาช่วยเลยกระทะไข่ดาวฉันรอแกอยู่ยังไงล่ะ <laughs> คือตอนที่เขาช่วยแล้วจะหลุดเนี่ยถ้าเรากะจังหวะกระทะดีๆอ่ะเราจะทำ damage ได้2คนเลยนะครับคือเราจะตีคนหนึ่งที่หลุดลงมาจากจรวดอ่ะน็อกแล้วก็จะตีอีกคนหนึ่งอ่ะได้นะ
A few moments later.
สำหรับเกมที่2นะครับเราก็ได้เป็นด่านปราสาทอีกแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเรารอคนมาช่วยนะครับพร้อมกับจัดการดำในมือเราอะโดนทีเดียวรับรองน็อกแน่นอนนะครับ
A mouse has been rescued from the rocket.
<laughs> ตายกันรัวๆแกไม่มีสิทธิ์มาปลดมันลง แกไม่มีสิทธิ์ ไม่เข็ดใช่ไหมฮือไม่เข็ด บินไปแล้วครับคุณผู้ชม โอเคสวยงามอยู่เราจัดการตัวแรกไปได้อย่างรวดเร็วว่ะเดี๋ยวเราเอามาผูกจรวดนี้แล้วกันนะแล้วเราก็ดักรอคนมาช่วยครับมีจัดการดำอีกแล้วอ่ะมีจัดการดำอีกแล้วว่ะสวยงามสวยงาม
10 seconds later.
เจ้าหนูเจอรี่ตัวนี้นี่รู้สึกว่าจะรักเพื่อนมากเหลือเกินนะ มันจุกหัวล้อเลยจังหวะนี้หัวล้อเลยจะกำว่าวจะกำ
ภาษาไทยวันละคำ วันนี้เสนอคำว่า แจกำ
นอกจากจะกันจะว่าวลิ้นกูยังพันอีกเหรอ วันนี้ทำไมทอมกับเจอรี่มันทำผมหลุดได้ขนาดนี้วะเนี่ย กูเจอแมตช์อะไรวะเนี่ย2แมตช์แล้วเนี่ย ยังไงอะแกคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นเหรอฮะแกคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นเหรอโรบินฮูด ไม่เจอกับดักเลยนะครับสำหรับเกมนี้คือเจอกับดักอุ้ยโอ้โหเราปาเล่นซะนี่ถ้าเกิดปามันโดนเมื่อกี้เลือดมันครึ่งหลอดไปแล้ว แล้วโอ้โหมันกระโดดหลบไข่ดาวเรา โอเคกูปล่อยมึงไปก็ได้ ตอนนี้โรบินฮูดเขาก็ดันอยู่ตรงห้องทางเดินนะครับ ส่วนเจอรี่ธรรมดาเนี่ยเขาดันอยู่ลานหน้าบ้านนะ เราก็จะไปเซอร์ไพรส์เขาด้วยตาแดงดีกว่านะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้นี่มันทำให้ผมบันเทิงเสียเหลือเกินนะ หนูแต่ละตัวนี่มันปั่นกันเสียเหลือเกินว่ะ สวยงามสวยงาม เดี๋ยวผมจะลองเล่นไม่เฝ้าดูก็แล้วกันนะครับ ว่ามันจะหลุดไหมนะ วางกับดักไว้แบบนั้นอ่ะ มันมีโอกาสที่จะไม่หลุดสูงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขามีการ์ดไทเนี่ย ก็คือหลุดแน่นอน 100% นะ
A mouse has been rescued from the rocket.
โอ้โห ยังพูดไม่ทันจบเลยมันหลุดแล้ว รู้สึกว่าเขาจะมาตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม โอ้โห มันหลบ มันหลบ มันหลบเลยฮือ เดี๋ยวผมจะไม่จับเขาผูกกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยเขาไปนะ เพื่อที่จะให้เขาสองคนเนี่ยทำเกมกันแล้วกันนะ ทำไมมันไม่หนีไปวะ ตอนที่ผมยืนดูมัน ผมงงว่าทำไมมันไม่หนีผมไปวะ มาจรวดไกลนี่เลยเพื่อน มาจรวดไกลนี่เลย กระโดดเป็นกระต่ายเลยนะ
A mouse has been rescued from the rocket.
มุดท่อมาโยนเกมก็มาว่ะจังหวะนี้ ไม่เป็นไรนะครับ คือผมอยากจะเล่นกับเขาสองคนให้มันนานๆหน่อยไง สองคนนี้เขาเป็นหนูที่เล่นแบบสนุกดีนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราหยิบจานไปสักหนึ่งใบก็แล้วกันนะครับ แล้วเราก็เซอร์ไพรส์ <laughs> คือเวลาผมเล่นแมวอะผมจะชอบถือของติดมือมากเลยเว้ย คือขอให้ถืออะไรก็ได้ที่มันเฟี้ยงหนูได้อะ
A mouse has been dispatched.
สำหรับเซตการ์ดที่ผมนำมาเล่นในวันนี้เนี่ย ข้อดีของมันก็มีหลายอย่างเลยนะ มีทั้งตาแดงต้นเกมนะครับ ที่ทำให้เกมมันจบไวขึ้น แล้วก็ยังมีเร่งจรวดแบบเป็นเปอร์เซ็นต์อีกนะ อันนี้ก็ยิ่งทำให้เกมมันเร็วขึ้นมาอีกนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยที่มันดีมากๆก็คือเราสามารถใส่การมุดท่อเร็วได้เว้ย คือมันเป็นการ์ดที่ pro player หลายคนเนี่ยเลือกใช้เลยนะครับสำหรับเจ้าการ์ดเนี่ย เวลาที่หนูมันมุดท่อหนีเราอ่ะ มันจะทำให้เรากดมุดท่อตามไปได้แบบทันทีเลยนะ เวลาไปโผล่ออกข้างนอกรูท่อเนี่ย มันก็จะทำให้เราโผล่มาพร้อมหนูเลยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปตัดคลิปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไร สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ